ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ หนูโทรจากศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์สาขานครราชสีมานะคะ คุณลูกค้าเป็นผู้โชคดีที่ได้รับแหวนทองคำมูลค่าครึ่งสลึงประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ พบกันอีกครั้งกับ เอส เอ จูนค่ะ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรมแจกจริงที่ศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์กิจกรรมแจกทองคำมูลค่าครึ่งสลึงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ผู้โชคดีที่ได้รับทองคำรออยู่ด้านในศูนย์บริการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูบรรยากาศการมอบทองคำและสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้โชคดีกันเลยนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่าครึ่งสลึง คุณสมพรวัฒนานนท์ขอเรียนเชิญคุณผู้หญิงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ความรู้สึกแรกค่ะที่มีเจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งเตือนว่าคุณผู้หญิงเป็นผู้โชคดีที่ได้รับทองคำตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แล้วก็ความประทับใจแรกค่ะที่นำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขานครราชสีมา ตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เอ่อความรู้สึกแรกคือเราเป็นลูกค้าของอีซูซุมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เรามั่นใจและวางใจได้ตลอดการใช้งานไม่ว่าจะอะไหล่หรือการบริการของพนักงานน้องๆน่ารักทุกคนรวมตลอดช่างที่ให้บริการด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณผู้หญิงบอกกับลูกค้าคนถัดไปที่เขาอาจจะเป็นผู้โชคดีคนถัดไปค่ะ
อ๋ออยากเชิญชวนครอบครัวอีซูซุทุกท่านนะคะมาใช้บริการกันเยอะๆค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์สาขานครราชสีมา คุณจิราพรชนกรำมอบทองคำมูลค่าครึ่งสลึงแก่ผู้โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณสมพรวัฒนานนท์ท่านเจ้าของรถทะเบียนขอไข่ต่อเต่าสองสองสี่สองนครราชสีมาด้วยนะคะ และคุณอาจเป็นผู้โชคดีคนถัดไปกับกิจกรรมแจกจริงที่ศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์เพียงลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะอย่างต่อเนื่องกับทางศูนย์บริการอีซูซุคิงยนต์ได้ทั้งแปดสาขาเพียงเท่านี้ลูกค้าก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายติดต่อนัดหมายได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หรือติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook อีซูซุคิงยนต์ไว้เจอกันใหม่กับผู้โชคดีคนถัดไป บ๊ายบาย